สวัสดีครับผม วันนี้มาแนะนำเทคนิคการแก้ไขปัญหากรณีที่ระบบไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าใน การเล่นของรถรางตัวนี้มันจะมีระบบไฟฟ้าฟันเฟืองให้รถหมุนขึ้นแล้วก็หมุนลง ทางคนออกแบบเขาต้องการให้มันปลอดภัยสูงสุด ดังนั้นถ้าตรงนี้ไม่มีรางครอบ รถที่วิ่งมันก็จะวิ่งกระแทกหน้าเด็กหรือคนที่เล่นนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติเล่นๆอยู่แล้วระบบไฟมันตัด หรือว่าเปิดยังไงสวิตช์ก็ไม่ติด วิธีแก้นะครับ ถอดรางครอบทั้งสองอันออกมาก่อน หลังจากนั้นดูเดือยตรงนี้ ใส่อันล่างไปก่อนนะครับ ให้สวิตช์ตรงนี้ลงแก๊ปเข้าไป มันจะกดสวิตช์ให้ระบบเกือบเต็ม แล้วก็เอาอันบนนะครับที่มีเดือยตัวผู้ตรงนี้ ใส่ตรงเดือยในร่องมันเข้าไป เพื่อให้ระบบนั้น มันเข้าอย่างเต็มที่ ดูนะครับ ระบบจะทำงาน แต่ถ้าสมมุติรางอันใดหนึ่งถูกขยับออก นี่เห็นไหมครับ พอเราขยับรางออกระบบไม่ทำงาน ลองใหม่ครับ ใส่ระบบลงไป ความอัจฉริยะคนออกแบบ ถัดมานะครับในการเล่น ในการเล่น เนื่องจากว่ารถต้องเป็นรถมีจังหวะในการวิ่งแล้วก็วน ควรใช้รถที่มีขนาดยาว อย่างอันเนี้ยสั้นกับยาว ดูนะครับ สั้นกับยาว ให้เลือกอันยาวแล้วก็ล้อตรงไว้ก่อน ดูนะครับ ไป นี่ มันจะวิ่งได้โฟลว์ครับ ไปลูก อ่า ส่งรถ ยาวไปสักคันหนึ่ง นี่ ถ้ามันติด ไม่ต้องแปลกใจครับ ใส่คันยาวไปคันก็ได้ ไม่ ไม่ทันอีกไป หารถยาวไว้ก่อนครับ ใส่เข้าไป นี่ มันจะดันของมันเอง พยายามเลือกรถที่มันยาวไว้ก่อน พยายามเลือกรถที่มันยาวไว้ก่อน แล้วก็ไม่มีกระจกด้านข้างนะครับ จะช่วยให้เล่นง่ายขึ้น สำหรับคลิปนี้มาแนะนำประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ